วัดไผ่ล้อมเนี่ยนะครับมีประวัติที่น่าสนใจก็คือว่า เป็นบันทึกของทางวัดแล้วก็ข้อมูลของกรมการศาสนานะครับระบุเอาไว้ตรงกันว่า ปีแรกในที่สร้างวัดนี้นะครับผมคือปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ นะครับในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับหรือสมัยธนบุรีนะครับผมห้าปีก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผมโดยรัชกาลที่หนึ่งนะครับผม ได้ ย้ายเมืองหลวงนะครับจากธนบุรีนะครับไปไปยัง กรุงเทพนะครับผม แต่ในปี สองสามสองศูนย์เนี่ยนะครับผมซึ่งยังคงเป็นสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย ย่านจันทบุรีก็เป็นย่านสำคัญที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับหลายอย่างหลายเรื่องด้วยแน่ๆเพราะว่าจันทบุรีเป็นเมืองสำคัญในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับผม แต่ ก็ เช่นเดียวกับ วัดหรือสถานที่สำคัญหลายแห่งนะครับผมที่สร้างในสมัยธนบุรีเนี่ยนะครับผม ก็มีปัญหาอย่างสำคัญตรงที่ว่ามักจะถูกบูรณะใหม่นะครับในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับผมโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่สามที่สี่แล้วก็ที่ห้าต่อเนื่องนะครับผม การบูรณะเนี่ยนะครับอย่างที่ ทุกท่านคงทราบกันดีว่ามันมีทั้งการบูรณะเพื่อเซฟของเดิมรักษาสภาพเดิมกับการบูรณะที่มีผลเป็นการสร้างใหม่ขึ้นมาครับผมการบูรณะแบบที่สองเนี่ยแบบอย่างหลังเนี่ยนะครับที่เป็นการสร้างใหม่ขึ้นมาเนี่ยมัน บางครั้งนะครับผม จึงมีนัยยะทางการเมืองนะครับหรือวาระทางการเมืองซ่อนเร้นอยู่นะครับผมอย่างเช่นการบูรณะสถานที่หรือวัดในสมัยที่สร้าง นะครับในยุคของพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับผมก็จะมีมักจะมีมัดประเด็นที่ซ่อนวาระก็คือว่าการ เบียดบังหรือการ พยายามที่จะแคนเซิล สิ่งที่สิ่งซึ่งพระเจ้าตากทำนะครับผม สิ่งซึ่งมันเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือสะท้อนยุคสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินนั่นเองนะครับเพราะเราต้องเข้าใจว่า กลุ่ม อำนาจที่ขึ้นมาหลังสองสามสองห้าเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับผมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนั่นเองนะครับผม ด้านหลังผมที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะมี โบสถ์เก่าของวัดเนี่ยมีประตูทางเข้าอยู่สี่ทิศสี่ด้านด้วยกันนะครับ สภาพที่เห็นทั้งหมดด้านนอกเนี่ยนะครับผมจะเป็นสภาพที่ที่ พบในวัด ที่สร้างในสมัยของรัชกาลที่สามนะครับผมเช่นซุ้มประตูเนี่ยลักษณะของโบสถ์เนี่ยก็จะเห็น อิทธิพลแบบจีนซึ่ง ซึ่งเป็นที่นิยมสร้างนะครับในสมัยปลายรัชกาลที่สองแล้วก็จะแล้วก็สร้างกันมากอีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ซุ้มประตูเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะคล้ายคลึงกับวัด ราชโอรส วัดพระเชตุพนหรือวัดโพอย่างนี้เป็นต้น ด้านหลังถัดไปด้านนู้นนะครับก็จะเห็น ยอดป้องไฉนสีเหลืองนั่นเป็นเจดีย์ประธานของวัดนะครับ เดิมนะครับตรงนั้น นะครับคือด้านหน้าแต่ปัจจุบันตรงนี้คือด้านหลังนะครับผมเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนจาก แผนจากการที่มีถนนตัดผ่านทางด้าน ทางด้านหลังของวัดนะครับผมแล้วก็แต่เดิมเนี่ยทางด้านนี้นะครับ ทางด้านหลังของวัดเนี่ยถัดไปนู้นนะเดิมมันคือทางด้านหน้านะครับผมมันมีการสลับกัน นะครับด้านหน้าถัดไปทางนู้นมันคือแม่น้ำจันทบุรีนะครับผมที่เป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญนะครับของเมืองจันทบุรีในการออกสู่ ปากน้ำนะครับปากทะเลที่แหลมสิงห์นะครับผม ซึ่งการที่มีเจดีย์ประธานอยู่ด้านหน้า แบบนี้นะครับผมมันสะท้อน ว่า แรกเริ่มเดิมทีในการสร้างเนี่ยนะครับผมถ้าผังนี้มันอยู่ตั้งแต่แรกนะครับมันก็สะท้อนว่าการสร้างในสมัย ธนบุรีนั้นนะครับผมยังคงอิงแผนผังแบบที่เคย มีหรือเคยใช้ในสมัยอยุธยา นั่นเองนะครับผม ข้างในมีจิตรกรรมด้วยนะครับผม จิตรกรรมนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่า ตกลงแล้วเป็นจิตรกรรมที่วาดในสมัยรัชกาลที่สาม รัชกาลที่สี่หรือรัชกาลที่ห้า นะกันแน่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมจิตรกรรมนี้นะครับผมแล้วก็ ถ้า ไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับผมถ้า ผมจะพอมี หลักเกณฑ์อะไรอยู่นะครับในการกำหนดอายุของ จิตรกรรมนะครับผม ในกรณีที่ไม่ไม่มีบันทึกนะครับที่ชัดเจนว่าวาดในสมัยไหนนะครับผม ลองไปชมกันดูนะครับผม ฝนกำลังลงเม็ดนะครับเกิดเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำอยู่บ้างนะครับผม แต่ ไม่เป็นไรครับ ปัญหามีไว้ให้แก้นะครับ ถ้ามัวแต่กลัวฝนก็ไม่เป็นอันทำอะไรพอดี จะเห็นด้านหน้านะครับว่ามี เจดีย์ลายนะครับอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมแต่ข้างในภายในนะครับเราจะเห็นว่า มีซากฐานคล้ายๆกับจะเคยจะเป็นเจดีย์เก่ามาก่อนด้วยนะครับผมคือเป็นเจดีย์มุมทิศนะครับผม จะเห็นหลายวัดนะครับเขาจะมีเจดีย์มุมทิศอยู่ภายใน กำแพงแก้วนะครับผมโดยเฉพาะในย่านจันทบุรีนี่นะครับผม แล้วก็มีซุ้มประตูนะครับแล้วก็หน้าบัน ก็มีช่อฟ้าใบละกาหางหงส์นะครับเป็นวัดเดียวในจันทบุรีที่มี ช่อฟ้าใบละกาหางหงส์นะครับผมแล้วก็มี บัวแล้วก็เป็นหัวเสานะครับผม ตรงเจดีย์ลายด้านหน้านะครับตรงนี้ จะพบว่ามีตัวอักษรอยู่นะครับ เขียนว่าบรรจุอัฐิ พระครู อิน อินทรกาจารย์ อินทกิจจารย์ ลงวันที่ยี่สิบห้าคค สองสี่เก้าหนึ่งนะครับผม ก็เป็น สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง ก็ซุ้มประตูหลังคาแดงประตูแดงนะครับ อันนี้แบบวัดลาดโอรสนะครับ ที่บางขุนเทียนนะครับ สีมาก็เป็นใบสีมาแบบใหม่อยู่นะครับผม ก็มีซากคล้ายๆกับเคยเป็น ฐานเจดีย์ลายนะครับ มุมประจำมุมทิศ สี่ด้าน นะครับ เจดีย์ทรงระฆังนะครับ ด้านหน้าซึ่งกลายเป็นด้านหลังในปัจจุบันนะครับผม ก็เป็นเจดีย์แบบเดียวกับวัดโบสถ์เมืองที่ ริมแม่น้ำจันทบุรีทางด้านตัวเมืองจันทบุรีนะครับผมตรงหน้าค่ายตากสินนะครับผมแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำกับ เยื้องๆกันนิดนึงนะครับผมฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ กับ โบสถ์พระแม่มารีปฏินิรมลปฏิสนธินะครับผมก็ตรง ทางเดินนะครับฝั่งเดียวกันกับทางเดิน ริมน้ำจันทร์นะครับผมตรงตลาดเก่านะครับริมน้ำจันทร์นั่นเองนะครับผม ก็เป็นการบูรณะสร้างใหม่นะครับในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีกำลังมีการบูรณะอยู่ บางภาพก็อาจจะ เข้าไปดูใกล้ๆไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ จะเห็นว่านะครับบางภาพเนี่ยนะครับมีการใช้ สีที่ อยู่สามสีตัดกันนะครับ มีสีแดง สีเขียวแล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นช่องๆนะครับ เป็นล่างตามหัวเสา ส่วนพระพุทธรูป องค์พระพุทธรูปเนี่ยก็มีลักษณะที่เป็นพระพุทธรูปแบบ ที่นิยมสร้างในสมัยต้นรัตนโกสินทร์แล้วนะครับ จะเห็นทั้งพระพักตร์แล้วก็ รูปลักษณะที่เป็นปางมารวิชัยนะครับด้านหลังเขียนเป็น ภาพเทวดานะครับ ในท่าแบบ เหาะพนมมืออยู่ นะครับก็คือเป็นเทพพนมนั่นแหละครับ ลักษณะลายเส้นเนี่ยจะเห็นการผสมกันนะครับ ระหว่าง รูปแบบที่เป็นแบบของวัดตะปอนน้อยที่ขลุง กับรูปแบบของวัดคลองน้ำเค็มที่แหลมสิงห์นะครับผม อันนี้ก็จะเห็นมีธงรูปช้างนะครับ ช้างเผือกพื้นเป็นสีแดงนะครับ อืม อันนี้เป็นสิ่งที่สามารถที่จะใช้กำหนดอายุได้นะครับ ลักษณะอาคารบ้านเรือนในภาพก็เป็นลักษณะอาคารบ้านเรือนแบบทั่วไปนะครับ มันยากที่จะระบุอายุได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับผมก็ความงดงามของภาพนี้มัน มันไม่เกี่ยวนะครับว่าจะเป็น เอ่อ มันไม่ได้มี มันไม่จำเป็น คือว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องมีคุณค่าแต่แค่ในแง่ของอายุนะครับผม ว่าถ้าเป็นต้องจำเป็นจะต้องเก่าเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีคุณค่าอะไรนะครับผม ของใหม่ก็มีคุณค่าได้นะครับ อืม อย่างเช่นถ้ามันมีการ เขามีการวาดที่เป็นแสดงวิถีชีวิตนะครับ เช่นอันเนี้ยนะครับ จะเห็นชาวต่างชาตินะครับ ชาวจีนนะครับ ก็แขกมุสลิม แล้วก็ตะวันตกนะครับผม ซึ่งในช่วงก่อนที่จะมีการสถาปนารัฐชาติไทยเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าจิตรกรรมจะมีการให้ความสำคัญกับชาวต่างชาตินะครับ เป็นส่วนหนึ่งในสังคมค่อนข้างมากนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับภาพวิวทิวทัศน์นะครับ มีโขดหินภูเขานะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับจะเป็นเรียลลิซึมแบบของกัวอินโข่งนะครับ ยังยังไม่ใช่สัจจานิยมนะครับ เพราะว่าเป็นรูปประกอบในเชิงจินตนาการนะครับ ยังเห็นเขาลอยที่แสดงออกในทางจินตนาการมากกว่าที่จะเป็นรูปวาดที่เป็นสถานที่แบบทางโลกในความเป็นจริงนะครับ ปราสาทห้ายอดนี้น่าสนใจครับนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นถึงรูปแบบของปราสาทที่นิยมสร้างนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ก็จากเดิมเนี่ยที่จะเป็นซุ้มโค้งยอดแหลมแบบอิทธิพลของเปอร์เซียก็กลายกลายมาเป็นรูปแบบที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เหมือนสามเหลี่ยมรับกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม ทางด้านนี้ยังเห็นไม่เอ่ย ค่อนข้างเห็นลำบากนิดนึง ซูมเอาแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ เป็นภาพในเรื่องเล่าเรื่องราวของเรื่องมารผจญนะครับ เดี๋ยวหันไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ลักษณะของอาคารบ้านเรือนก็ จะเป็นลักษณะของอาคารบ้านเรือนแบบต้นรัตนโกสินทร์ นะครับผม ดังนั้น ข้อที่บอกว่าเป็นอยุธยาเนี่ยนะครับผมอยุธยาปลายหรือแม้แต่ในช่วงของ รัชกาลที่หนึ่งที่สองเนี่ยตัดไปได้เลยนะครับผมเพราะว่า ลักษณะลายเส้นและรูปที่ปรากฏอยู่ในเนี่ยนะครับมัน มันไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับ ขอย้อนกลับมาดูเรือแป๊บหนึ่งนะครับผมตะกี้เห็นแวบๆนะครับคือ ธงแดงนะครับที่อยู่บนเรือนะครับผมตรงไหนเอ่ยอ่าตรงนี้ครับ อันนี้เป็นธงสยามนะครับผมในสมัยรัชกาลที่ห้าตามพระราชบัญญัติธงปีรศหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับกับปีหนึ่งหนึ่งแปดนะครับผม เอ่อ เอ่อในสมัยนั้นนะครับในปีราวปีสองสี่สามห้านะครับรัชกาลที่ห้าได้มีการประกาศนะครับลักษณะของธงสยามนะครับที่ใช้ประกอบเป็นสัญลักษณ์บนเรือนะครับผมซึ่งก็คือสอดคล้องตรงกันกับรูปนี้นะ จริงอยู่ว่าธงช้างเผือกเคยมีใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง แต่ลักษณะก็ต่างกัน อันนั้นจะมีรูปจักรด้วย และที่สำคัญ ยังเป็นธงประจำราชสำนัก ไม่ใช่ธงประจำชาติหรือสัญลักษณ์ของรัฐแต่อย่างใด ยังไม่ใช่แม้แต่ธงหน่วยงาน กองทัพก็ไม่ใช้ กองทัพสมัยนั้นมีธงอีกชนิดหนึ่งคือธงชัยเฉลิมพล แต่กรณีธงช้างเผือกพื้นแดงตามพระราชบัญญัติธงสยามสมัยรัชกาลที่ห้า ทรงให้ใช้เป็นธงประจำเรือรบหลวง ซึ่งสะท้อนว่าภาพเรือในนี้ ในจิตรกรรมวัดไผ่ล้อมนี้ เป็นเรือรบหลวงของสยามในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเอง ต่อมาสมัยรัชกาลที่หก ได้ให้ใช้ธงช้างเผือกนี้เป็นสัญลักษณ์ของรัฐหรือของชาติสยาม ก่อนที่จะใช้ธงไตรรงค์เป็นสัญลักษณ์แทนที่โดยสมบูรณ์ยกเลิกธงช้างเผือกไปในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ความน่าสนใจของภาพเรือรบหลวงสยามในจิตรกรรมนี้ ยังมีประเด็นอีก คือเมื่อพิจารณาว่าภาพนี้จะต้องวาดหลังปีพ.ศ. สองสี่สามห้า แล้วแน่ๆนะครับผม เมื่อเทียบกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ หลังเหตุการณ์กรณีรศหนึ่งหนึ่งสอง จันทบุรีถูกยึดครองโดยฝรั่งเศสเป็นเวลานานถึง สิบเอ็ด ปี การวาดภาพเรือรบหลวงของสยามในจันทบุรี โดยที่จันทบุรีขณะนั้น ต้องอยู่ภายใต้การยึดครองของฝรั่งเศส อันเป็นผลพวงจากความพ่ายแพ้ของกองทัพสยาม นอกจากสะท้อนว่าผู้วาดเป็นฝ่ายนิยมสยาม ในท่ามกลางการถูกยึดครอง โดยฝรั่งเศสแล้ว ยังอาจจะแฝงนัยยะที่แสดงถึงความต้องการเรียกร้องกลับสู่การปกครองของสยามอีกด้วย คือต่อต้านฝรั่งเศสอยู่โดยใน แต่ทั้งนี้โดยวิธีการก็คือเลี่ยงไปเขียนภาพเล่าเรื่องย้อนอดีตสมัยรัชกาลที่สองถึงรัชกาลที่สาม จนทำให้ภาพมีลักษณะคล้ายภาพวาดสมัยรัชกาลที่สองที่สาม อาจเป็นวิธีการจงใจหลีกเลี่ยงปัญหาการเมืองภายในของจันทบุรีเวลานั้น ซึ่งยังอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนั่นเอง